ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน มีการวิเคราะห์นิสัยคนไทย เขาก็ถามอาตมาว่าคนไทยนิสัยเป็นอย่างไร ก็บอกคนไทยกับอะไรนะ ถ้าคนไทยกับงาน มันก็มีนิสัยแปดอย่าง ชอบฟังคำสั่ง ชอบนั่งเก้าอี้ ชอบหนีประชุม จับกลุ่มนินทาขี้เกียจหาความรู้ อยู่ด้วยความท้อแท้เจ้าแง่แสนงอน สอนยากเหมือนแมว นี่คือนิสัยคนไทย เป็นสันดานที่ต้องแก้ไขนิสัยเลวที่ต้องกำจัดชอบฟังคำสั่ง นิสัยชอบสั่ง บางคนก็ทำตัวเป็นเจ้านายเจ้ากี้เจ้าการชอบสั่งเพราะสั่งแล้วมันใหญ่ไอ้คนอื่นก็ชอบฟังคำสั่ง ไม่ปล่อยให้มีการคิดเองทำเอง สมองของคนปฏิบัติงานในเมืองไทยมันก็มีแต่นายกับลูกน้อง มันไม่มีเพื่อนร่วมงานชอบนั่งเก้าอี้ขาดหัวใจของการบริการ ขาดหัวใจของการบริการเพราะถือว่าการบริการนั้นไม่ใช่หลักของการบริหารความจริงการบริการคือหลักหัวใจของการบริหาร บริการสองแบบคือ S สอง S ได้แก่ Service บริการกับที่ เสิร์ฟบริการนอกพื้นที่และถึงที่ คนที่เขาเจริญนั้นเขามีหัวใจของการบริการ แต่คนไทยส่วนใหญ่ไม่ใช่ ชอบหนีประชุมเวลามีงานประชุมไม่ค่อยเข้าห้องประชุมนักเรียนก็ไม่ค่อยเข้าเข้าห้องเรียน พอประชุมนักเรียนก็ไม่ค่อยเข้านักศึกษาก็ไม่เข้าไปดูเถอะ อาตมาไปเทศไปบรรยายเนี่ยไม่เข้าหรอกเข้าแล้วสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็อยากจะออกถ้าเขาบังคับ พอไปทำงานเขาแล้วก็ชอบหนีประชุม ถ้าที่โต๊ะประชุมสวยงาม ไม่ไปนำความคิดเสนอและไม่ฟังความคิดของคนอื่นเขา แต่จับกลุ่มนินทาไอ้ที่ไหนนั่นแหละก็ชอบนั่นนินทาเอาหัวชนกันกินมาดันดองอีปากหอยอวดรู้อีปากปูอวดเก่งอีปากหอยอ่ะ อีปากปูก็เสร็จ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 น้ำลายฟูมปากน้ำเป็นฟองตาถลนว่าเห็นมาแล้วรู้มาแล้วอีปากหอยก็เหรอ เหรอ นายเป็นอย่างนั้นเหรอเขาเป็นอย่างนั้นเหรอนักการเมืองเป็นอย่างนั้นเหรอพระเป็นอย่างนั้นเหรอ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  อย่างเงี้ย ขี้เกียจหาความรู้ นึกว่าอยู่ได้แล้วพอแล้ว ดูฟุตบอลไทยกันแล้วกันถ้าได้ลูกนึงแล้วก็เฉยใจท่านนั่นนิสัยคนไทย แต่ฟุตบอลยุโรปฟุตบอลฝรั่งไม่ใช่มันถือว่านาทีสุดท้ายแม้แต่วินาทีสุดท้ายคือความสำคัญ อยู่ด้วยความท้อแท้ผมไม่เจริญข้าวหน้าก็ท้อแท้ เจ้าแง่แสนงอนติไม่ได้น้อยใจอยู่เรื่อยทั้งที่มีข้อตำหนิเลวร้ายเยอะ สอนยากเหมือนแมวสอนไปข้างหน้ากูก็ถอยหลังเถียง สอนให้ถอยหลังบ้างกูก็เดินข้างหน้าคือตะแบง สอนให้รู้จักตื่นนอนเร็วๆกูก็จะขี้เกียจเอาท้องติดพื้น สอนให้นอนนะให้หยุดยั้งซะบ้างกูก็จะนะโก่งหลัง นี่คือนิสัยคนไทยคนไทยมันวุ่นอย่างนี้ยังมีนิสัยคนไทยอีกนะที่จะต้องบอกท่านจนถึงคนไทยนิสัยชอบวุ่นวุ่น